ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เป็นช่วงเวลาที่กองทัพไทยได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ นั่นคือการอนุมัติการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ Gripen อี เอฟ และการกลับมาของโครงการเรือดำน้ำจีนที่เคยถูกระงับไป การตัดสินใจนี้ได้สร้างคำถามที่น่าสนใจอย่างยิ่งในแวดวงความมั่นคงของภูมิภาค การเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ครั้งนี้ จะสามารถผลักดันกองทัพไทยให้ก้าวขึ้นไปติดอันดับ ยี่สิบ ของโลกได้จริงหรือไม่ Gripen อี เอฟ การลงทุนที่มากกว่าแค่เครื่องบิน เมื่อพูดถึงการจัดซื้อ Gripen อี เอฟ จำนวน สี่ ลำในเฟสแรก หลายคนอาจมองว่าเป็นเพียงการจัดซื้ออาวุธตามปกติ แต่หากพิจารณาในเชิงลึก เราจะเห็นว่านี่คือการลงทุนที่มุ่งสร้างกองทัพที่มีเทคโนโลยีสูง หรือ High Tech Force ไม่ใช่แค่การเพิ่มจำนวนเครื่องบิน เครื่องมือสงครามเครือข่ายที่แท้จริง Gripen อี เอฟ คือเครื่องบินรบยุค สี่จุดห้า บวก ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของระบบเครือข่าย หรือที่เรียกว่า Network Centric Warfare Radar เอ อี เอส เอ Raven อี เอส ศูนย์ ห้า เทคโนโลยีนี้ช่วยให้เครื่องบินสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำขึ้นกว่าเดิมมาก อีกทั้งยังมีความสามารถในการส่งสัญญาณรบกวน หรือ Jamming ที่มีประสิทธิภาพ Data Link ที่ล้ำสมัย ระบบเชื่อมโยงข้อมูลนี้เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ Gripen อี เอฟ สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องบินทุกลำ เรือรบ ระบบเรดาร์ภาคพื้นดิน และหน่วยรบพิเศษต่างๆ ได้แบบเรียลไทม์ทำให้ทุกหน่วยรบของกองทัพทราบสถานการณ์ในสนามรบพร้อมกัน และสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพสูงสุด ความได้เปรียบทางยุทธวิธี ความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลนี้เองที่ทำให้กองทัพไทยสามารถใช้ Gripen เป็นตาข่าย หรือเน็ตที่คอยหาเป้าหมาย และส่งข้อมูลให้หน่วยรบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรือรบหรือปืนใหญ่ภาคพื้นดิน เข้าโจมตีจากระยะไกลได้อย่างแม่นยำ การลงทุนนี้จึงเป็นการสร้างความได้เปรียบเชิงยุทธวิธีอย่างมหาศาล การจัดหา Gripen อี เอฟ จำนวน สี่ ลำจึงไม่ได้เป็นการซื้อเครื่องบิน สี่ ลำ แต่มันคือการวางรากฐานเพื่อเปลี่ยนกองทัพไทยให้กลายเป็นสมองที่สามารถบูรณาการ และสั่งการทุกส่วนของกองทัพให้ทำงานเป็นหนึ่งเดียวได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรือดำน้ำมิติใหม่แห่งการป้องปรามทางทะเล หลังจากเผชิญกับอุปสรรคยาวนานกว่า ห้า ปี โครงการเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที ได้กลับมาเดินหน้าอีกครั้งด้วยการอนุมัติให้ใช้เครื่องยนต์จากจีน ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้ได้สร้างมิติใหม่ให้กับกองทัพเรือไทยอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน พลังแห่งการป้องปราม การมีเรือดำน้ำเปรียบเสมือนการเพิ่มอาวุธล่องหนที่สามารถเคลื่อนที่ได้ในทุกมหาสมุทรโดยที่ศัตรูไม่สามารถตรวจจับได้โดยง่าย ความสามารถในการดำน้ำที่ยาวนาน เรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที ถูกออกแบบให้มีระบบ เอ ไอ พี ซึ่งทำให้เรือสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานสูงสุด สาม สัปดาห์ โดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมาเติมอากาศ ทำให้เรือสามารถลอบเข้าไปในเขตแดนของศัตรูเพื่อรวบรวมข้อมูล หรือเตรียมการโจมตีได้อย่างแนบเนียน อาวุธยุทโธปกรณ์ที่น่าเกรงขาม เรือดำน้ำลำนี้มีท่อยิงตอร์ปิโดนำวิถีจำนวน หก ท่อ ซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งเรือผิวน้ำและเรือดำน้ำลำอื่นได้จากระยะไกล นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำได้อีกด้วย การยกระดับสถานะในภูมิภาค การมีเรือดำน้ำจะเปลี่ยนสถานะของกองทัพเรือไทย จากเพียงกองกำลังป้องกันทางทะเล ให้กลายเป็นกองกำลังที่มีศักยภาพในการป้องปรามทางทะเลอย่างแท้จริง การมีเรือดำน้ำจะทำให้ประเทศเพื่อนบ้าน ต้องคำนึงถึงความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ใต้มหาสมุทรและจะเปลี่ยนสมการทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคไปอย่างสิ้นเชิง เงื่อนไขสู่ Top ยี่สิบ องค์ประกอบที่ต้องสานต่อ แม้การจัดหาอาวุธใหม่จะเป็นก้าวสำคัญ แต่การก้าวขึ้นสู่ Top ยี่สิบ ของโลกไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นได้เพียงชั่วข้ามคืน อันดับของกองทัพโลกคำนวณจากดัชนี Global Firepower Index ซึ่งประกอบด้วยปัจจัยกว่า หกสิบ อย่าง หากมองจากดัชนีดังกล่าว สิ่งที่กองทัพไทยยังต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องคือ การบูรณาการระบบ หัวใจสำคัญที่ต้องทำควบคู่ไปกับการซื้ออาวุธใหม่คือ การบูรณาการการทำงานระหว่างเหล่าทัพ การมี Gripen อี เอฟ และเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที จะไร้ความหมาย หากกองทัพอากาศและกองทัพเรือไม่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลและทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ งบประมาณด้านกลาโหม ปัจจุบันไทยใช้งบประมาณด้านกลาโหมประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ซึ่งยังน้อยกว่าประเทศที่อยู่ใน Top ยี่สิบ ของโลก การเพิ่มงบประมาณให้สูงขึ้น จะช่วยให้กองทัพสามารถพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์และกำลังพลได้อย่างต่อเนื่อง อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ การพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศทำให้กองทัพต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายมหาศาล การส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศจะช่วยลดการพึ่งพาจากภายนอก และทำให้กองทัพสามารถพึ่งพาตนเองได้ในระยะยาว กำลังพลสำรอง แม้จะมีกำลังพลสำรองจำนวนมาก แต่การขาดระบบการจัดการและฝึกฝนที่ทันสมัยทำให้กำลังพลเหล่านี้ยังไม่พร้อมรบอย่างเต็มที่ หากการดำเนินงานตามแผนระยะ สิบ ปีที่วางไว้สำเร็จ นั่นคือมี Gripen อี เอฟ ครบ สิบสอง ลำ และมีเรือดำน้ำครบ สาม ลำ รวมถึงมีการบูรณาการระบบต่างๆ เข้าด้วยกันอย่างเป็นรูปธรรม ควบคู่ไปกับการเพิ่มงบประมาณและการพัฒนากำลังพลสำรองอย่างต่อเนื่อง จะมีโอกาสอย่างยิ่งที่ประเทศไทยจะสามารถลดค่า Power Index จาก ศูนย์จุดสี่ห้าหก ลงมาอยู่ในช่วง ศูนย์จุดสามห้า ถึง ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ซึ่งจะทำให้ไทยสามารถก้าวขึ้นมาติดอันดับ Top ยี่สิบ ของโลกได้อย่างที่ตั้งเป้าหมายไว้ บทสรุปก้าวสู่กองทัพแห่งอนาคต อดีตที่ผ่านมากองทัพไทยอาจถูกมองว่าเป็นเพียงกองทัพโชว์ที่เน้นการจัดซื้ออาวุธขนาดใหญ่ แต่ขาดการบูรณาการ แต่วันนี้กองทัพไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่เน้นการสร้างกองทัพเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพและทันสมัย การตัดสินใจจัดซื้อ Gripen อี เอฟ และการสานต่อโครงการเรือดำน้ำจึงไม่ได้เป็นเพียงการซื้ออาวุธใหม่ แต่เป็นก้าวสำคัญของการวางยุทธศาสตร์เพื่อสร้างกองทัพที่มีขนาดเล็ก แต่มีความได้เปรียบทางเทคโนโลยีสูง หรือ Small but High Tech Force ซึ่งเป็นแนวคิดที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในกองทัพชั้นนำของโลก คำถามสุดท้ายคือ เมื่อมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงแล้ว กองทัพไทยจะสามารถเดินหน้าตามแผนที่วางไว้ได้อย่างไร และประชาชนในฐานะเจ้าของประเทศ จะมีส่วนร่วมในการตรวจสอบและผลักดันการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ให้สำเร็จได้อย่างไร